สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่ม
ของทิชชู่นี่
ไม่ใช่ มันเป็นกล่องสุ่มของน้องหมีแคร์แบร์ หมีแคร์แบร์ก็คือเป็นหมีแบบสีๆอย่างเงี้ย แล้วก็จะที่ตรงพุงเขาก็จะมีตัวเป็นสัญลักษณ์ แล้วหมีแต่ละตัวก็จะมีนิสัย มีบุคลิกที่ไม่เหมือนกัน
เขาเคยดูในการ์ตูนอยู่ มันจะมีตัวโกรธด้วย
เขาชอบที่สุดเลยตัวกัมปี้เขาชื่อกัมปี้
กัมปี้ อ่ะกล่องนี้มันมีกี่กล่องอ่ะในกล่องทิชชู่เนี่ย
ในกล่องเนี้ยตอนที่ซื้อมาเขาบอกว่ามันจะมีอยู่ทั้งหมด 8 ตัวด้วยกัน แต่ว่าก็จะเป็นตัวแบบเป็นตัวพื้นฐาน แล้วเขาก็จะมีให้เราลุ้นด้วยว่ามีตัวพิเศษใช่ไหม เขาบอกว่ามันเป็นตัว Secret แล้วก็มีตัว Super Secret ด้วย
มันนี้ความหวังของเรา เราอาจจะได้ทั้ง Secret และ Super Secret อยู่ในกล่องนี้กล่องเดียวเลยก็ได้นะ มันจะเป็นประวัติศาสตร์เลยนะ
รวยเลยใช่ไหม
มันจะรวยเลยนะ
ก่อนหน้านี้มีคนเขาบอกมาแล้วว่าเขาได้ตัว Secret ด้วย
ไม่เราอาจจะได้ Super Secret กับ Secret อยู่ในนี้ไง
เราลองดู เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องสุ่มไปด้วยกันนะคะ แล้วก็มาลองลุ้นไปพร้อมๆกันว่าเราจะได้ตัว Secret มาหรือเปล่า
แกะแล้วนะ เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่ ลงทุนซื้ออันนี้มาไม่ได้เพื่อยอดวิวอะไรเลยนะเนี่ย
มันน่ารักอ่ะ
เพื่อความมันเพื่อความมันเลยนะเนี่ย
อันนี้
ตานี่
ข้างใน
ว้าว
ก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้แบบ ใหม่ๆเลยนะ
ให้เต็งเลือกก่อนเลยเต็งจะเอาตัวไหน เอากล่องไหน
Lady First ดีกว่า ใจไม่ถึง เอามา
เขาเหรอ อันนี้
อยากได้ตัวไหนอ่ะ กัมปี้เหรอ
เขาเหรอ ตอนนี้ตัวที่ชอบอ่ะ ก็คือมีตัวกัมปี้ก็คือตัวสีฟ้าหน้าเหวี่ยงเวียงแล้วก็อยากได้ตัว secret ไม่ใช่ตัว super secret
เดี๋ยว
เพราะว่าตัว super secret มันจะแบบหน้าตามันจะไม่เหมือนตัวปกติ เขาไม่ดูการ์ดนะ
ไม่ดูการ์ดไม่ต้องเอาการ์ดออกมา
เขาไม่
เอาถุงออกมาถุงอัน
ตัวที่หนึ่ง
แกะเลย
เลยเหรอ
แกะเลย
เขาไม่ดูนะ
กัมปี้หรือเปล่า โห
เฮ้ย
กัมปี้
ได้ตัวที่อยากได้เลยอ่ะ
เฮ้ยมันโครมด้วยว่ะเตง มัน
เฮ้ย
น่ะเฮ้ยมันสวยนะ เฮ้ยสวยอะ กัมปี้หน้าบึ้งมาเชียว
เฮ้ยเป็นตัวที่อยากได้
ฝนตกด้วยฝนตก
อ่ะดูสิมันน่ารักมากแล้วเธอก็น่าเหวี่ยงมากเอาวางไว้ตัวที่หนึ่งเลย
โอเค ได้กัมปี้ ได้กัมปี้แล้วครับหนึ่งตัวครับอ่ะต่อไปมันจะมีตัวไหนล่ะเราจำได้แต่จำชื่อกัมปี้เนี่ย เอากล่องแรกเลยดีกว่า จะเข็ดไหมเนี่ย
อยากได้ secret อยากได้ secret อยากได้ secret
Secret ถ้าเราได้ secret เราก็ไม่ครบสิ ใช่ไหมล่ะ
ก็ไม่เป็นไรหรอก
เราก็ต้องเอาให้ครบสิ
อ่ะ
เดี๋ยว วางไว้ตรงนี้คนละอัน โหเป็นหมีว่ะเตง
จับดูแล้วใช่ไหม
จับดูก็รู้ว่าแล้วเป็นหมี
อาจจะเป็นหมีตัว secret ก็ได้นะเตง
หูเหมือนกันเลย เป็น เขา สีชมพูก็ได้ พิงกัมปี้ไม่ใช่ให้ตัวนี้ตัวหลัก
Bedtime เหมือนตัวเองเลยอ่ะมันช่างขี้เกียจเหมือนตัวเองจริง
น่ารักอ่ะ เฮ้ยมันโอเคนะโอเคนะ เฮ้ยไม่ซ้ำไม่ซ้ำไปต่อไปต่อ
ๆกล่องนี้แล้วกัน
จริงว่ามันจะมีไหม secret เนี่ยหรือว่ามันหลอกเราวะ
เปิดให้หน่อยสิ
หลอกเรา
เขาก็เป็นหัวหมีเหมือนเดิมอ่ะ
หัวหมีเหรอเฮ้ยไม่ใช่เตงอาจจะได้เป็นหัวหมี secret ก็ได้ไงเตง โอ้เฮ้ยไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ตัวนี้ชื่อ Wish Bear แต่เฮ้ยเราจะไม่ได้สีอื่นเลยเหรอเตง
เออว่ะ
ทำไมเราได้แต่สีฟ้าเนี่ย
เฮ้ยแต่มันไม่ซ้ำนะเว้ยมันไม่ซ้ำมันยังโอเคมันยังไปต่อได้มันยังไปต่อได้
มัน เราทำอะไรผิดหรือเปล่าเตง
อ่ะเอากล่องนี้ ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับกล่องนี้เป็นกล่องที่4นะครับกับความหวัง secret นี่ตัวละ 2,000 กว่าบาทเลยนะ
คุ้มเลยอ่ะเราขายเลยอ่ะเราก็ไปซื้อตัวละ 300 ธรรมดามา
ได้ราคา ได้ของกล่องเลยเนี่ยได้ค่ากล่องสุ่มเลย จะบอกเลยว่า เห็นแล้วเห็นการ์ดแมมๆไปละ เฮ้ย คงไม่น่าจะใช่ secret ละ
เอาตัว Cheer Bear ก็ได้เตง
ไม่ บักเหลืองบักเหลืองบักเหลือง
บักเหลืองตัวนี้ชื่อว่า
เฮ้ยมันไม่ซ้ำเว้ย
ฟันชายแบร์
เฮ้ ยเฮ้ยโอเคโอเค อย่างน้อยถ้ามันครบ 8ตัวมันไม่ซ้ำก็โอแหละ
เฮ้ยแตง เขา
อย่าใจร้ายกับผู้
acting แต่ละตัวเขาไม่เหมือนกันด้วยเนาะเอ้ยแล้วเขาเพิ่งเคยเห็นว่าคือมันจะมีหัวใจ
มันมีหัวใจที่ตูดมัน
อยู่ที่ตูดทุกตัวเลย
จะมีหัวใจที่ตูดมันเอาล่ะถ้ามันไม่ครบเอ้ยถ้ามันครบ8ตัวก็ถือว่าเราก็โอเคแหละไม่ซ้ำอ่ะแต่ถ้าซ้ำนี่ร้องไห้เลยนะ จะมีไหมเนี่ย secret เนี่ย เฮ้ย เครียดนะเนี่ยนี่ลุ้นจริงๆนะเนี่ย
แต่มันก็เป็นตัวหมีอ่ะเขาก็จับ
เฮ้ยมันต้องเป็นมันก็เป็น secret อ่ะ
ได้ตัวหมีอีกแล้วอ่ะ
มันก็เป็น secret นี่
เขาอยากได้สีชมพู
แดง นั่นแหละตัวนี้แหละ
ชมพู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 ไหม
เย้ สนุกจริงๆเลยไม่เคยนึกว่ากล่องสุ่มมันจะสนุกอย่างนี้นะ แต่มันก็แพงอ่ะ แต่บางคนอาจจะบอกไม่แพงก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมีว่ะ
<laughs> จะให้ทำไมเนี่ย
หมีว่ะหนักด้วย
เออมันหนักกว่าทุกตัวเลย
ปั๊มปั๊มปั๊ม สี Secret สีเขียวอ่อนแป
Good Luck Bear เธอชื่อ
งแป ง
Good Luck Bear
โอ้ตอนนี้นะครับ
แต่เราก็ยังไม่ซ้ำเนาะ
พี่น้องครับเราเหลือ2อัน ความหวังของเราอะเริ่มลดลงเรื่อยๆ กับการที่เรา
ตอนนี้เราเหลือตัวอะไรบ้าง
เหลือสีส้มกับสีม่วง
สีส้มกับสีม่วงเหรอ
ความหวังของเราเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆแล้วล่ะ คือถ้ากล่องนี้ไม่ซีกล่องนี้ไม่ซี น้ำหนักเท่ากันเลยอ่ะเขาว่าแบร์บิกไม่ได้ละ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ เขาว่าตัวนี้เบากว่า
ถ้าวันนี้เราไม่ได้นะครับ
เราจะซื้อใหม่
เราซื้อใหม่ เราต้องเอาให้ได้ เราเป็นคนที่ชอบเอาชนะ
มันก็เป็นหมีอ่ะจับดูก็รู้ว่ามันเป็นหมีอ่ะ
ก็มันเป็นหมีไงน้ำหนัก เอามันเป็น secret secret ไม่เข็ดอะสีม่วง
ไม่ต้องเปิดแล้วล่ะเตงอันสุดท้ายเนี่ย
มันจะต้องเป็นสีส้มใช่ไหมถ้าไม่ใช่สีส้มนี่สุดเลยนะข่าวอ่อนเลยนะเนี่ย secret จะมากล่องสุดท้ายเลยจริงๆเหรอเนี่ย นี่เราไม่ได้เซตอะไรขึ้นมาเลยนะนี่มันเป็นความเป็นจริงทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นะครับ
อย่าไปก้มจับดูสิก็รู้สิว่ามันเป็นหมี
มันก็จับออกมาก็รู้อยู่แล้วเป็นหัวหมีอ่ะมันหมีแน่ๆตอนเนี้ย แต่มันจะมีหมีที่ไอ้แบบิกอะหมดสิทธิ์แล้วล่ะ เฮ้ย ถ้าเป็น secret มันจะเป็นตัวอะไรมันจะเป็นเลื่อมๆใช่ไหม
ตัวชมพูชมพู
มันจะเลื่อมๆที่มันเป็นแบบใสๆ พังปิดจ็อบครับ8ตัวแคร์แบร์ครบเซต
เข้าใจยังทำไม secret อะเวลาที่เขาไปขายมันถึงแพงเว้ย
อุ้ย
เพราะมันหายากแบบนี้แหละเปิดตั้ง 8ตัวเนี่ยไม่เจออะ
อะไรวะ โห
ตัวสีส้มเขาเรียกว่าอะไร Tender Heart Bear
โหเซ็งอะ
โอ้ยเตงแต่เขาน่ารักอยู่นะ
เฮ้ยแต่มันครบชุดแล้วมันครบชุดไงก็โอเคล่ะกับการที่หามันครบชุดได้ในราคา 2,000 กว่าบาท
แล้วหน้าเขาก็ไม่เหมือนกันเนี่ยแล้วเขาก็ทำท่าไม่เหมือนกันไหมนี่เขาทำท่ายกมือ
เฮ้ยแต่มันน่ารักนะน่ารักจริงๆนะน่ารักจริง
มันน่ารัก แล้วมันหนักด้วยนะมันแบบ
เออน่ารักน่ารัก
มันโครมโครมแล้วมันก็น่ารัก
มันคมกริบเลยเฮ้ยมันสวยมันสวยมันสวยยอมรับเลยถ้าพูดถึงว่า8ตัวครบเซตก็ยังโอเคดีกว่าแบบมาแบบมีกัมปี้2ตัวเงี้ยอันนี้ก็ไม่ไหวไงมันก็ต้องไปหาเพิ่มอ่ะโอเคครับ ก็ปิดคลิปด้วย กัมปี้แล้วกันเนาะ
เพื่อนๆ ถ้าเกิดคิดว่าคอมเมนต์มานะคะว่ามีใครเปิดกล่องสุ่มเหมือนเราบ้าง แล้วมีใครเห็นตัว Secret แล้วบ้างนะยังไงคอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างด้วยเนาะวันนี้เราลากันไปแล้วค่ะ
ไม่แจกนะ <laughs> เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่บ๊ายบาย